สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้พังพวยไม่ได้ไปทำงานนะคะพังพวยมานั่งทานอาหารที่ร้านประภาคารหลังจากที่ไปหาหมอที่
ประภาคารค่ะ
โรงพยาบาลบางละมุงมาแล้วนะคะ
ทะเลค่ะ
ฮัลโหล นี่ค่ะ ใครอยากจะเมาส์เชิญเมาส์ได้เลยนะคะเพราะดิฉันไม่ได้ป่วยบ่อยๆค่ะนานๆทีดิฉันจะป่วยทีหนึ่งแล้วที่ ฉันหยุด2 วันนี้เพราะว่าปวดเท้ามาเป็นเดือนแล้วนะคะก็คือ2 วันนี้คือทนไม่ไหวแล้วคือต้องมาหาหมอแล้วแล้วหมอบอกว่า ไขข้อหรือว่ากระดูกอักเสบนี่แหละ ต้องเลี่ยงพยายามอย่าใส่รองเท้าที่มันเจ็บ นะคะแล้วก็ใส่รองเท้าหนาๆที่มันนุ่มๆ เพื่อที่จะให้มันผ่อนคลายแล้วก็น้ำหนักมันเสมอกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ ยังไม่ได้ไปซื้อเลยเดี๋ยวรอก่อนวันนี้ก็มาทานข้าวกันกับ แม็กกี้โออิชิฟุตโตะนะคะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม็กกี้ก็ป่วยเหมือนกัน
ท้องเสียจริงๆแล้วดีขึ้นแล้วแหละ
ท้องเสียนะคะ
แต่ว่าไม่ค่อยมีแรงไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ก็เลย
ค่ะ
ขอพักอีกสักวันหนึ่งให้มันโอเคเต็มที่แล้วพรุ่งนี้จะได้ไป
ค่ะ
ให้มันเต็มที่เลย
ใครอยากจะเมาก็ช่างหีแม่มันค่ะใครอยากจะเมาเชิญเมากูไปเลยนะจ๊ะเพราะว่า ดิฉันไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่
ตบเลยค่ะมาตบมาเมาส์เลยค่ะเดี๋ยวจะตบให้ปากฉีก
เพราะว่า ดิฉันคิดว่าทุกคนมันต้องมีเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะทุกคนมันต้องมีวันที่เจ็บป่วย ทุกคนมันต้องเจ็บมันต้องป่วยอยู่แล้วทุกคนมันต้องมีวันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยมากหรือว่าน้อยมันต้องมีอยู่แล้วเราต้องหยุดงานกับทุกคนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือดิฉันลาเป็นกิจลักษณะ คือไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้นไม่ได้หายตัวไปหรือว่าอะไรยังไงนะคะ
ไม่ได้ซื้อขนมไปฝากพี่น้อยด้วย
ก็ นะ ก็กรุณาเข้าใจกันด้วยค่ะ ว่าทำงานเหมือนกันเหนื่อยเหมือนกันเข้าใจ เพราะเราหยุดคนอื่นก็ต้องแทนเหนื่อยเหมือนกันค่ะแต่ว่า ก็ต้องเข้าใจด้วยเพราะว่าเราป่วยจริงๆเราไม่ได้ตอแหลเฟกอะไรทั้งนั้นคือมันเป็นเรื่องจริงค่ะ ถ้ามันไม่เกิดกับตัวคุณเองคุณจะไม่รู้ว่ามันเจ็บมันปวดขนาดไหนนะคะ ลองให้มันเกิดกับตัวคุณเองก่อนแล้ววันนั้นคุณจะไม่เมาใครทั้งนั้น วันนี้เรามาทานอาหารกันเราจะไม่ซีเรียส
จริงเหรอ
เรามาทานอาหารกันนี่ค่ะแล้วมีอะไรบ้างวันนี้เราทานอะไรบ้าง
อันนี้ผัดฉ่า
อันนี้กัน โป๊แตกทะเล
ต้มยำโป๊แตก
แล้วก็
โอ้มีแต่ อาหารรสจัดจ้านมาก
คะน้ากุ้งสด แล้วก็มีผัดชา ทะเลแล้วก็
แกงป่า
แกงป่าปลากระพงนะคะ
เขาบอกเลยว่ากินได้ไม่เยอะ เขาบอกเลยว่ากินได้ไม่เยอะ
อาหารรสจัดที่นี่อาหารรสจัด คือเคยลงคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปที่แนะนำให้มากินอาหารที่ ร้านอาหารประภาคารนะคะ และที่นี่แหละค่ะร้านอาหารประภาคารนะคะเป็นอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารรสจัด นะคะ
รสจัดเวอร์อันนี้ผัดฉ่า
ค่ะแต่ถ้าใครพา
ปลาหมึก
ฝรั่งมาทานหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถบอก เด็กเสิร์ฟได้ว่าจะต้องการอาหารรสชาติแบบว่า เผ็ดน้อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะคะ อันนี้ค่ะสามีดิฉันทำงานที่นี่ด้วยเป็นเด็กเสิร์ฟ เต้งมัวแต่วิ่งอยู่นั่นแหละ นะคะแล้วก็จะนี่เรานั่งติดทะเลค่ะก็จะเห็นวิวทะเลนะคะนี่ เห็นวิวรอบๆข้างนะคะเพราะว่ากล้องดิฉันมันไม่เลิศมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยหีแตกอะไรทั้งนั้น นะคะถ้ายังไงก็ ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
อ่า
ถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้แม็กกี้ไม่แน่อาจจะไปทำงานแล้วแต่ดิฉันไม่แน่
พรุ่งนี้ไปแล้วพรุ่งนี้ไม่ทำงานแล้ว
พรุ่งนี้ดิฉันอาจจะต้องลาอีกเพราะว่าเท้ายังเจ็บอยู่
ที่หายแล้วค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพราะวันนี้ขอทานข้าวก่อนหิวมากๆ
บ๊ายบายค่ะ
นี่ค่ะจบท้ายด้วยรายการอาหารนะคะ โอเค
ไม่จะรสจัดมากเลยค่ะ
กินข้าวกันนะคะ
อาการ
สวัสดีค่ะอย่าลืมทานข้าวกันนะทุกคนสวัสดีค่ะ